สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยมันจะสั้นๆครับ เพราะว่าตัว Premature Burial เนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรให้พูดถึงเท่าไหร่นะอืม Premature Burial เนี่ยมันเป็นเวทสวมใส่ที่บอกว่า activate ตัวใบนี้ด้วยการจ่าย life point แปดร้อย แล้วก็ target monster หนึ่งตัวที่อยู่ในสุสานของคุณ แล้วก็สเปรย์ตัวมันออกมาในสภาพตั้งโจมตี อ่าแล้วก็เอาใบเนี่ยไปสวมให้กับไอตัว monster ตัวนั้นที่เพิ่งชุบมาอ่าถ้าเกิดว่าใบนี้โดนระเบิดก็จะทำลายไอ้ monster ตัวนั้นด้วย เป็นการ์ดที่ถ้าเกิดว่ามองแบบผิวเผินอ่ะ เออเราก็จะมองกันว่าเป็น Monster Reborn เวอร์ชันที่โดน nerf อะเนาะ อืม Monster Reborn คือปาไปแล้วก็แบบไม่ต้องจ่าย life point ไม่ต้องจ่ายอะไรเลย แล้วก็ชุบ monster ฝั่งใครก็ได้ออกมาแบบนั้นนะครับ ส่วนใบนี้ก็คือต้องจ่าย แปดร้อย แล้วชุบได้แค่ monster ตัวเอง แล้วชุบได้แค่ในสภาพตั้งโจมตีด้วย แล้วถ้าเกิดว่าใบนี้โดนระเบิดก็คือระเบิดไอ้ monster ตัวนั้นแบบนั้นนะครับ อืม แต่ว่าที่ทำให้ใบนี้มันโดนแบนแต่ Monster Reborn มันไม่โดนแบนเนี่ย เพราะว่าใบนี้มันเป็นการ์ดสวมใส่ ด้วยความที่มันเป็นการ์ดสวมใส่เนี่ย เวลาที่เราใช้งานมันอ่ะ มันก็จะค้างอยู่บนบอร์ดใช่ปะเออแล้วใบเนี่ยมันมีช่องโหว่ตรง text ตรงเนี้ยครับ ที่มันเขียนว่าเมื่อการ์ดใบนี้โดนทำลาย ก็จะระเบิดไอ้ monster ที่มันสวม อืม แต่มันไม่ได้เขียนว่าเมื่อการ์ดใบนี้ออกจากสนาม หรือว่าเมื่อการ์ดใบนี้โดน banish หรือว่าเมื่อการ์ดใบนี้โดนเด้งขึ้นมือ อะไรแบบเนี้ยเนาะ นั่นทำให้เราสามารถที่จะใช้การ์ดแบบ Giant Trunade ในการเด้งมันขึ้นมือ เออแล้ว monster ตัวนั้นก็ยังอยู่ เออแล้วเราก็ใช้ใบนี้ไปอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ชุบอีกตัวออกมาจากในสุสานเรา แล้วมันชุบมาแบบที่ไม่ได้ใบเอฟเฟกต์อะเนาะ เออเรายังสามารถกดเอฟเฟกต์ของไอ้ monster ที่เราชุบมาได้แบบนั้นนะครับ เออนั่นทำให้ตัว Premature Burial เนี่ย เมื่อมันไป combo กับไอ้การ์ดที่สามารถเด้งการ์ดขึ้นมือได้แบบเนี้ยเนาะ เออมันก็เป็นการ์ดที่ดูดีกว่าไอ้ตัว Monster Reborn ขึ้นมาทันทีเลย เออแล้วก็ตัวเวทสวมใส่เนี่ย ตลอดเวลาที่ผ่านมาหลายสิบปีของ yugioh เนี่ยนะ มันมีการ support ประเภทที่แบบ เอ่อปาการ support ใบนั้นไปแล้วจะ search เวทสวมใส่อะไรก็ได้ขึ้นมือแบบเนี้ยค่อนข้างเยอะ ครับ เอ่อก็เลยทำให้เราสามารถใช้การ์ด search ใบไหนก็ได้เอ่อที่สามารถ search เวทสวมใส่ได้อะเอ่อมา search ไอ้ตัวใบนี้ขึ้นมือเนาะ เออนั่นแหละมันเก่งเพราะสภาพแวดล้อมของมันเออประมาณนั้นกับไอ้ตัว Premature Burial ใบนี้ ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับกับไอ้ตัวใบนี้ <laughs> เนาะถามว่าปลดแบนออกมาได้ไหม ก็น่าลองนะ <laughs> กับไอ้ตัว Premature Burial เนี่ย อยากเห็นเหมือนกันว่ามันจะไอเอาไปทำอะไรได้เยอะแยะมากมายแค่ไหนเนาะอืมตอนนี้เรายังมีตัว Isolde ด้วยเนาะมี Power ทู Braver Dragon หรือว่า Power ทู Dragon ร่างแรกก็ได้ อะไรพวกเนี้ยครับ เยอะแยะมากมายเลยที่สามารถที่จะหาใบนี้ขึ้นมือได้ง่ายๆ ครับ ก็ประมาณนี้ครับกับตัวคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ